ดิฉันนางวรวรรณ วัชรเสถียร ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง วันนี้ได้มานิเทศติดตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และได้มานิเทศโรงเรียนบ้านบึงโน ค่ะ โดยที่จะสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารท่านสุภพพิลาโสภา ว่าท่านได้นำหลักคุณธรรม แล้วก็การเป็นครุชนคนคุณธรรม ในโครงการครูดีของแผ่นดิน มาใช้บริหารงานอย่างไรบ้าง ค่ะ ขอเชิญพบท่านผู้บริหารเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนายสุภพ ทิลาโสภาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงโนนะครับ ทางด้านโรงเรียนบ้านบึงโนนั้นได้นำคุณธรรมครุชนคนคุณธรรมตามโครงการครูดีของแผ่นดิน นะครับมาใช้ในการบริหารงานโดยยึดหลักการครองตนครองคนครองงานนะครับการครองตนนั้นผมได้ปฏิบัติตนให้สมกับ คู่ควรแก่การยกย่องชมเชย นะครับเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานเป็นที่ยอมรับของ ผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นที่ยอมรับของชุมชนนะครับมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับมีความรับผิดชอบ และก็ที่สำคัญต้องยึดหลักในการปฏิบัติตามหลักของศีลห้านะครับเพื่อให้ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ผมได้ยึดตามคติที่ว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนนะครับ ส่วนการครองคนนั้นนะครับก็ใช้หลักความเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่เพื่อนร่วมงานนะครับให้ความรักความเมตตา ต่อเพื่อนร่วมงาน นะครับต่อบุคคลรอบข้างนะครับอย่างเหมาะสมและเท่าเทียมกันให้ทุกคนนั้นทำงานไปได้ พร้อมๆกันมีความสุขร่วมกันนะครับถ้าใครที่ ทำงานแบบไม่มีความสุขเราก็เข้าไปช่วยเหลือเข้าไปแนะนำเข้าไปให้กำลังใจนะครับโดยยึดตามหลักสโลแกนที่ว่า เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับส่วนการครองงานนั้นนะครับผมก็ได้ ทำเป็นแบบอย่างที่ดีในการตั้งใจในการปฏิบัติงานให้ประสบผลสำเร็จ ตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ตามที่ วัตถุประสงค์ขององค์กร นะครับโดยใช้ ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ นะครับการทำงานเป็นทีมใช้หลักการทำงานเป็นทีมใช้หลักการสื่อสารที่ชัดเจน นะครับก็ให้มีการพัฒนางานนะครับทำงานได้ดีนะครับสามารถที่จะผสมผสานให้เข้ากับหลากหลายของวัฒนธรรมของ หลากหลายวัฒนธรรมของท้องถิ่นนะครับเพื่อให้ผลงานนั้นได้ออกมาสำเร็จการที่สำเร็จของผลงานของ ตามวัตถุประสงค์ขององค์กรนั้นเราถือว่าประสบผลสำเร็จของทุกคนทุกคนนั้นมีความภาคภูมิใจไม่ใช่งานของคนใดคนหนึ่ง ผลงานสำเร็จนั้นเป็นผลงานของทีมขององค์กรนะครับภายใต้สโลแกนที่ว่าคนสำราญงานสำเร็จนะครับนั่นคือการที่ผมได้นำหลักการครองตนครองคนครองงานจากหลักธรรมของครูชนคนคุณธรรมตามโครงการครูดีของแผ่นดินได้นำมาบริหารจัดการโรงเรียนบ้านบึงโนจนประสบผลสำเร็จ ผลงานมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างต่อเนื่องครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวรวรรณ วัชรเสถียร ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง จะมานิเทศติดตามโรงเรียนคุณธรรมสพฐ กิจกรรมครุชนคนคุณธรรม ร่วมกับครูดีของแผ่นดินนะคะค่ะ เกี่ยวกับการจัดกระบวนการเรียนการสอน ซึ่งนำหลักครองตนครองคนครองงาน ได้มาสัมภาษณ์คุณครูวนิดา ทายิดานะคะ โรงเรียนบ้านบึงโน เชิญพบกับคุณครูวนิดาได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะท่านสนค่ะดิฉันนางวนิดาทายิดาตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านบึงโนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสองจากการที่ได้เข้าร่วมโครงการครูดีของแผ่นดินนั้นดิฉันได้นำน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เกิดการสำเร็จ การครองตนของดิฉันนั้นดิฉันจะอยู่อย่างพอเพียงมัธยัสถ์อดออมและสามารถพึ่งตนเองได้และพัฒนาความรู้ของตัวเองเพื่อให้ก้าวทันสู่โลกแห่งการเรียนรู้ การครองคน ก็คือดิฉันเมื่อดิฉันได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนบ้านบึงโนดิฉันก็ได้ ช่วยเหลือเอื้อกูล เอื้ออาทรต่อเพื่อนร่วมงานมีความรักความสามัคคีในองค์กรเพื่อให้องค์กรของเรานั้นอยู่อย่างมีความสุขความสงบการครอง งานดิฉันให้ความรักความเมตตาความเอ็นดูต่อศิษย์มีการออกไปเยี่ยมบ้านได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนก็เปรียบเสมือนลูกของตัวดิฉันเองซึ่งตัวดิฉันเองจะต้องให้ความรู้และพัฒนาให้นักเรียนนั้นมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นเด็กดีของสังคม ของประเทศชาติและนำนวัตกรรมกระบวนการเรียนการสอนใหม่ๆให้เด็กได้มาจัดการเรียนการสอนโดยโดยยึดเด็กเป็นศูนย์กลางให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติ แล้วผลที่ได้เกิดขึ้นกับนักเรียนนั้นเด็กของเรา ก็สามารถอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนโรงเรียนบ้านบึงโน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ยังได้มีผลสัมฤทธิ์ทาง เอ็น ที สูงกว่าระดับเขตระดับประเทศและได้นำนักเรียน ส่งเข้าประกวดในระดับ ชาติในงานมหกรรมวิชาการ จะเห็นได้ว่าจากการที่เราน้อมนำพระราชดำรัสของท่านมาใช้นั้นจะเกิดผลสำเร็จทั้งตัวดิฉันเองทั้งชุมชนทั้งตัวเด็ก
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวรวรรณ วัชรเสถียร ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง ได้มานิเทศโรงเรียนคุณธรรมสพท กิจกรรมครุชนคนคุณธรรม โครงการครูดีของแผ่นดิน ได้มานิเทศคุณครูสุรศักดิ์ขันธจันทร์ โรงเรียนบ้านบึงโนนะคะ เกี่ยวกับการนำหลักครองตนครองคนครองงาน มาใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ ขอเชิญพบกับคุณครูสุรศักดิ์ได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับกับผม นายสุรศักดิ์ ขันธจันทร์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านบึงโน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง ตามที่โรงเรียนบ้านบึงโนได้เข้าร่วมโครงการครูดีของแผ่นดินนะครับได้นำหลักการนำ หลักครุชนคนคุณธรรม มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับโดยได้นำหลัก การครองตนครองคนครองงานมาใช้ในการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้นะครับ การได้ได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับมาดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้จริง และสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้นะครับ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ที่นำมาใช้นะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับกิจกรรมการปลูกพืช กิจกรรมการเลี้ยงสัตว์ กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน และ ธนาคารโรงเรียนนะครับซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะครับได้นำมาสอนให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริงและก็ ทำให้นักเรียนเกิดทักษะ นะครับ ทักษะที่ว่านี้ก็คือ ทักษะการผลิต นะครับต่อมาก็หลังจากผลิตแล้วก็จะเป็นทักษะการการตลาด นะครับ หลังจาก นั้นก็จะเป็นทักษะการออมทรัพย์ ซึ่งสามทักษะนี้นะครับมันเป็นกระบวนการ นะครับเป็นกระบวนการที่สามารถนำเอาไปประกอบอาชีพในปัจจุบันได้ นะครับเป็นการเรียนให้เด็กได้เรียนรู้ปฏิบัติจริง จากผลิตแล้วได้ผลผลิตมาแล้วก็นำไป ขายในตลาด เมื่อได้เงินมาแล้วก็จะ นำเงินไป เก็บออม ในรูปของธนาคารนะครับจากกิจกรรมเหล่านี้นะครับนักเรียนได้เข้าร่วมแล้ว เห็นได้ว่านักเรียนเกิดความ เกิดความ พึงพอใจ นะครับ แล้ว นักเรียนเหล่านี้เมื่อจบการศึกษาไปแล้ว ก็สามารถที่จะนำ กิจกรรมเหล่านี้ ไปใช้ในการประกอบอาชีพต่อไปได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ